การส่งเสริมประชาธิปไตยให้เข้มแข็ง และความมั่นคงของบ้านเมือง สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ ประชาชนต้องเป็นผู้สร้างเอง ซึ่งก็คือกรรมการสสปชต.ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาพบกันเป็นตอนที่ 16 แล้วนะคะ ผู้ชมหลายท่านอาจจะได้ดูในตอนที่ 11 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นหัวข้อเกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย หรือสสปชต.ค่ะ สำหรับตอนนี้จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย หรือกรรมการสสปชต.เราลองมาดูกันค่ะว่ากรรมการสสปชต.นั้นเป็นใคร และมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง ท่านผู้ชมคะ เมื่อมีหลักสูตรพลเมืองคุณภาพแล้ว มีวิทยากรถ่ายทอดความรู้แล้ว เราจึงต้องสร้างกลไกเชื่อมต่อความรู้สู่การลงมือทำ สร้างศูนย์กลางในการทำกิจกรรมประชาธิปไตย ให้แผ่ขยายสู่ชุมชนท้องถิ่นทั่วประเทศ ใช่ค่ะ โจทย์นี้ไม่ง่าย แต่เป็นจริงด้วยการเอาจริงเอาจังของผู้นำ ความทุ่มเทของผู้ปฏิบัติงานทุกระดับ การสานพลังภาคีเครือข่าย และประชาชนในท้องถิ่น อย่างที่ท่านผู้ชมได้ทราบมาแล้ว จากการชมในตอนก่อนหน้านี้ การสร้างเครือข่ายการดำเนินงานพัฒนาประชาธิปไตยในระดับพื้นที่ จากเดิมที่มีแต่กลไกของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด นับจากนี้กกต.มีสสปชต.เป็นเครือข่ายและศูนย์กลางในการประสานงาน การดำเนินกิจกรรมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง ในระดับตำบลและหมู่บ้าน ยังผลให้กกต.ทำงานได้อย่างเข้าถึงชุมชนท้องถิ่นได้มากขึ้นสสปชต.แต่ละแห่งจะมีกรรมการไม่น้อยกว่า 9 คน ซึ่งที่มาของกรรมการนั้นมาจากประชาชน เช่น ปราชญ์ชาวบ้าน กรรมการหมู่บ้าน กรรมการกองทุน กลุ่มสตรี อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และครูกศน.ตำบล เป็นต้นค่ะ ถ้าจะพูดกันแล้ว สสปชต.จะเป็นศูนย์กลางหรือศูนย์รวมของพลเมืองในการทำกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยในตำบลหมู่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับกลไกสำคัญก็คือ กรรมการสสปชต.ซึ่งหากกรรมการไม่รู้จักบทบาทหรือหน้าที่ของตน หรือรู้แล้วแต่ไม่ทำ ภารกิจของสสปชต.ก็จะไม่ประสบความสำเร็จเป็นแน่ค่ะ แล้วกรรมการสสปชต.นี้มีหน้าที่อะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ ประการแรก บริหารจัดการศูนย์ กรรมการสสปชต.ควรทำหน้าที่บริหารสสปชต.ให้มีความพร้อมในการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เป็นที่ยอมรับของประชาชนและหน่วยงานต่างๆ เช่น มีการจัดที่ทำการสสปชต.ให้มีความพร้อมในการทำงาน มีการจัดประชุมกรรมการสสปชต.เป็นประจำ โดยจัดทำแผนปฏิบัติงานของสสปชต.เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางการทำงาน รวมถึงการประสานและบูรณาการแผนการปฏิบัติงาน ร่วมกับผู้นำองค์กรเครือข่าย รวมทั้งอาสาสมัครหน่วยงานในพื้นที่ เช่น ชมรมผู้สูงอายุ กลุ่มสตรี อสม กรรมการหมู่บ้าน อสปช.เป็นต้นค่ะ ประการที่ 2 ให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย กรรมการสสปชต.มีหน้าที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย สร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองแก่ประชาชน ให้เห็นแก่ประโยชน์ของสังคมและส่วนรวม ต่อต้านพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชัน และการซื้อสิทธิ์ขายเสียง โดยสามารถดำเนินการให้ความรู้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การอบรมให้ความรู้ หรือวางแผนทำกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานต่างๆในชุมชน เพื่อให้เกิดเวทีการพูดคุย และสอดแทรกวิถีประชาธิปไตยในทุกกิจกรรมของตำบลหมู่บ้านค่ะ ประการที่ 3 ขยายเครือข่ายพลเมือง สร้างฐานพลังในการขับเคลื่อนและพัฒนาประชาธิปไตยในตำบลหมู่บ้าน กรรมการสสปชต.ไม่อาจปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จโดยลำพัง จำเป็นต้องมีเครือข่ายครอบคลุมเข้าร่วมในการปฏิบัติงาน จะได้เข้าถึงทุกพื้นที่ และงานมีความต่อเนื่อง ดังนั้นกรรมการสสปชต.จึงควรแสวงหาบุคคลที่มีความประสงค์เข้ามาร่วมปฏิบัติงาน เพื่อเข้ามาเป็นเครือข่าย โดยจัดทำทะเบียนสมาชิกที่เป็นเครือข่าย แล้วถ่ายทอดแนวคิดและความรู้ในการปฏิบัติงาน เมื่อมีภารกิจก็ประสานงานให้เข้ามาร่วมในการปฏิบัติงานได้ค่ะ ประการที่ 4 ส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านและชุมชน กรรมการสสปชต.ผู้นำชุมชนและประชาชนในชุมชน ต้องทำให้เห็นว่า หมู่บ้านตำบลของตนก็มีความสามารถในการบริหารจัดการที่เกิดขึ้น ได้ด้วยพลังของพลเมืองในชุมชน หากทำได้ก็จะเป็นแบบอย่างขยายผลถ่ายทอดประสบการณ์ ไปยังหมู่บ้านหรือชุมชนอื่นได้อีกด้วย เป็นการยืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นสามารถแก้ไขได้ด้วยกระบวนการประชาธิปไตย และยังเป็นต้นแบบในการขยายผล ให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า ประชาชนสามารถบริหารจัดการแก้ปัญหาชุมชนได้ด้วยกระบวนการประชาธิปไตย โดยไม่นั่งรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอก การขับเคลื่อนภารกิจต่างๆของชุมชน โดยกระบวนการประชาธิปไตยนั้น จะเป็นแบบอย่างให้กับหมู่บ้านชุมชนอื่นๆได้ และพัฒนาสู่การเป็นหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยค่ะ ประการที่ 5 ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมประชาธิปไตยในตำบล ภารกิจการส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตย จะทำให้คนในสังคมรู้จักบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบ สิทธิเสรีภาพ หน้าที่ในฐานะพลเมืองดี และปฏิบัติตนตามวิถีประชาธิปไตย สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ไม่แตกแยกวุ่นวาย บ้านเมืองพัฒนาได้อย่างเต็มที่ สังคมมีความเป็นธรรม ประชาชนมีความสุข คือสุดยอดปรารถนาของคนไทยทุกคน เช่น การใช้หลักประชาธิปไตยในการระดมความคิดเห็น เพื่อแก้ปัญหาและเสนอแนวทางแก้ไข ที่มาจากความเห็นพ้องต้องกันของสมาชิกในชุมชน ยึดหลักเหตุผล โดยยอมรับเสียงส่วนใหญ่และรับฟังเสียงข้างน้อย เมื่อได้กฎกติการ่วมกัน ทุกคนต้องยึดถือปฏิบัติ โดยไม่มีการฝ่าฝืนหรือหลีกเลี่ยงการไม่ปฏิบัติ และประการที่ 6 ประการสุดท้ายนะคะ มีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง หลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย คืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ดังนั้น กรรมการสสปชต.จะมีบทบาททำให้การเลือกตั้งในตำบล หมู่บ้าน เป็นของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง นอกจากจะเข้าร่วมกระบวนการเลือกตั้งด้วยตนเอง เช่น การรณรงค์ให้ความรู้ การเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือกปน.แล้ว กรรมการสสปชต.ยังควรจะสนับสนุนให้เครือข่ายต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมด้วย เช่น การให้ความรู้ การรณรงค์ให้มาใช้สิทธิ์ การร่วมเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง การเป็นอาสาสมัครสังเกตการเลือกตั้ง เป็นต้นค่ะ ในฐานะที่กรรมการแต่ละท่านล้วนเป็นผู้นำเครือข่ายองค์กรต่างๆในพื้นที่ หากเราสามารถดึงสมาชิกในกลุ่มองค์กรมาร่วมสนับสนุนสสปชต.ได้ ก็จะทำให้งานของเราประสบความสำเร็จ ดังนั้นภารกิจของกรรมการในฐานะผู้นำองค์กรจึงมีดังนี้ค่ะ ประการแรกนะคะ ขยายผลหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ สู่สมาชิกกลุ่มองค์กรของตน เช่นการเล่าให้ฟัง อธิบาย สอดแทรกเนื้อหาในการประชุมอบรม ในหลักสูตรอื่น ๆ หรือจัดอบรมตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ประการที่ 2 แสวงหาอาสาสมัคร เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสสปชต.ผลจากการขยายหลักสูตรจะพบว่า แต่ละกลุ่มองค์กรจะมีกรรมการหรือสมาชิกหลายคนที่มีคุณลักษณะของการเป็นพลเมือง และกระตือรือร้นสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมกับสสปชต.ดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่จะทาบทาม ชักชวน ให้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครของสสปชต.และเพื่อสะดวกในการประสานกิจกรรม ให้จัดทำฐานข้อมูลหรือทะเบียนอาสาสมัครไว้ด้วย ประการที่ 3 บูรณาการแผนงานโครงการร่วมกับสสปชต.กรรมการแต่ละท่านล้วนเป็นผู้นำกลุ่มองค์กร จึงสามารถบูรณาการแผนงานโครงการเข้ากับแผนงานขององค์กรตน หรือบูรณาการแผนงานโครงการขององค์กร เข้ากับแผนงานโครงการหรือกิจกรรมของสสปชต.ได้ ทั้งแผนประจำเดือน ประจำปี จะช่วยลดความซ้ำซ้อนและหนุนเสริมซึ่งกันและกันทำให้การดำเนินกิจกรรมมีประสิทธิภาพ และมีพลังขับเคลื่อนประชาธิปไตยในหมู่บ้านตำบลมากขึ้นค่ะ ประการที่ 4 นำหลักประชาธิปไตย 6 หลัก เป็นแนวทางการทำงานในกลุ่มองค์กร กรรมการสสปชต.ต้องเป็นผู้ริเริ่ม หรือเป็นแบบอย่าง ในการนำเอาหลักประชาธิปไตยทั้ง 6 หลัก มาเป็นแนวทางการทำงานในกลุ่มองค์กรของตน เช่น หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ทำงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ให้สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วม หลักสิทธิและเสรีภาพ ใช้สิทธิและเสรีภาพในขอบเขต โดยไม่ละเมิดคนอื่น หลักความเสมอภาค ให้โอกาสทุกคนโดยเท่าเทียมกัน หลักเหตุผล ตัดสินใจลงมติวินิจฉัยปัญหาต่างๆ โดยใช้เหตุใช้ผล ยึดหลักเสียงข้างมาก โดยเคารพและรับฟังเสียงข้างน้อยด้วย หลักพลดอนภาพ สามัคคีปรองดองสมานฉันท์ ไม่ใช้ความรุนแรง หลักนิติธรรม ใช้กฎหมาย ระเบียบต่างๆ อย่างเสมอภาค เท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกปฏิบัติ โดยไม่เป็นธรรม ท่านผู้ชมคะ จะเห็นว่าคณะกรรมการสสปชต.โดยลำพังนั้น คงจะไม่สามารถทำให้ภารกิจที่สำคัญ ที่มีผลต่อการแก้ปัญหาชุมชน การส่งเสริมประชาธิปไตยให้เข้มแข็ง และความมั่นคงของบ้านเมืองสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่คณะกรรมการสสปชต.จะต้องทำงานร่วมกับคนหลายกลุ่ม หลายภาคส่วน ให้เกิดพลังการขับเคลื่อนร่วมกับเครือข่ายภาครัฐ ภาคประชาสังคม ภาคประชาชนภายในชุมชนค่ะ ประชาธิปไตยที่มั่นคงยั่งยืน ประชาชนต้องเป็นผู้สร้างเอง ซึ่งก็คือกรรมการสสปชต.ทุกท่านค่ะ
สสปชต.